เริ่มต้นด้วยสายสี่ช่องที่เจ็ดครับเราสไลด์มาถึงช่องที่เจ็ดครับ อีกหนึ่งครั้ง ขึ้นมาสายห้าช่องที่เก้า ลงไปสายสี่ช่องที่เจ็ด เก้า อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบเอ็ด ถอยมาช่องที่เก้า เจ็ด มาเก้า แอบถอยหลังมาช่องที่ห้าครับตรงสายสี่อีกสองครั้ง ขึ้นมาสายห้าช่องที่เจ็ด ลงไปสายสี่ช่องที่ห้า เจ็ด อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา แปด อ่าถอยมาช่องที่เจ็ดแล้วสไลด์ อีกหนึ่งครั้งเจ็ดมาแปดตอนนี้สไลด์กระชากเจ็ดแปดเจ็ด ห้า ที่ต่อมาก็จะเป็นช่องที่สี่ เจ็ด ลงมาสายสามช่องที่เจ็ด มาช่องที่เก้าสไลด์มาช่องที่สิบเอ็ด จะถอยมาช่องที่เก้าสไลด์มาสิบเอ็ดครั้ง ตอนนี้สไลด์กระชากครับสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ด เก้า เจ็ด เก้า ลงมาสายสองช่องที่เจ็ด แปด สิบสไลด์มาสิบสองสองครั้ง สิบสไลด์มาสองครั้ง อ่างั้นถอยมาช่องที่สิบ